อาถรรพ์ขุมทรัพย์สมเด็จพระนเรศวรที่วัดป่าแก้วอยุธยา เรื่องนี้มีหลักฐานและถูกเล่าขานกันมานานแล้ว เป็นเรื่องจริงจากคำบอกเล่าของพระธุดงค์หลายรูป ที่เล่าตรงกันเกี่ยวกับขุมทรัพย์โบราณมูลค่ามหาศาล ภายในวัดป่าแก้ว หรือวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนี้ตามประวัติกล่าวไว้ว่า เดิมเป็นวัดราชเรียกกันว่าวัดป่า ตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับวัดสำคัญ ประจำนครอโยธยา เดิมคือวัดพนัญเชิง วัดมเหยง วัดกุฏิดาว และวัดอโยธยา ครั้งถึงแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงให้ขุดศพเจ้าแก้วเจ๋งไทย เชื้อพระวงศ์ที่เป็นอหิวาตกโรคตาย ขึ้นพระราชทานเพลิงที่วัดนี้ แล้วส่งซ่อมแซมบูรณะเจดีย์วิหาร ก่อนจะทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวง พระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระยาไทย ให้เป็นที่พำนักของพระพลรัตน์ซึ่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายอรัญวาสี และด้วยอาณาเขตของวัดที่กว้างใหญ่ ชาวบ้านจึงนิยมเรียกชื่อวัดใหญ่ตั้งแต่นั้นมา จนล่วงมาถึงปีพ.ศ. 1991 ถึง 2031 ในแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระสงฆ์ไทยคณะหนึ่งนำกันออกไปอุปสมบทแปลงเป็นสิงหนนิกาย และศึกษาพระพุทธศาสนาณสำนักพระพลรัตน์มหาเถระในลังกาทวีป สำเร็จแล้วกลับมาตั้งคณะป่าแก้วที่วัดเจ้าพระยาไทย จึงนิยมเรียกชื่อกันว่า วัดเจ้าพระยาไทยคณะป่าแก้ว ภายหลังเรียกเหลือสั้นลงแค่วัดป่าแก้ว และเปลี่ยนเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลในปัจจุบัน วัดโบราณเก่าแก่ในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายๆวัดเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่เซียนพระ และนักเล่นของเก่าแก่ ว่าจะต้องมีสมบัติมีค่ามหาศาลฝังไว้ใต้ดิน และแน่นอนว่าแต่ละที่จะต้องมีภูตที่เรียกว่าปู่โสมเฝ้าอยู่ คนที่เชื่อและขยาดในอิทธิฤทธิ์มักไม่กล้าเข้าไปยุ่ง แต่กับกลุ่มคนที่ชอบลักลอบเข้าไปขุด พวกนี้จะมองเห็นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะกิเลสและความละโมบที่มีอยู่ทำให้ตามืดบอด มองไม่เห็นหายนะ และความตายจากคำสาปแช่งที่กำลังจะมาถึง วัดป่าแก้ว หรือวัดใหญ่ชัยมงคล ในอดีตมักจะมีพระธุดงค์แวะเวียนมาปักกลดแสวงหาความวิเวกอยู่เป็นประจำ สมัยนี้เล่ากันว่า บริเวณวัดมีแต่ต้นไม้ขึ้นหนาแน่นและเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย เช่นงูเหลือม งูจงอาง เป็นสถานที่อันตราย และยังลือกันว่าผีดุ จนชาวบ้านไม่กล้าย่างกรายเข้าไป แต่ก็ยังมีพระภิกษุรูปหนึ่งใช้สถานที่นี้เป็นที่ปักกลด ท่านนั้นคือหลวงปู่ศรีโหเขมโก พระป่ากรรมฐาน ซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระปรมาจารย์กรรมฐานแห่งภาคอีสาน หลวงปู่ศรีโหเขมโก ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นรุ่นเดียวกันกับหลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่ขาวอนาลโย และหลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย แต่ไม่ชอบอยู่วัด เพราะท่านรักที่จะอยู่ตามป่า ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงในทางวิปัสสนากรรมฐานมาก จนได้รับการยกย่องว่ามีเมตตาและพลังจิตแก่กล้า มีอำนาจแห่งอิทธิฤทธิ์และอภิญญา หลวงปู่ศรีโห ท่านเคยมาปักกลดอยู่ในวัดป่าแก้ว ใกล้กับพระเจดีย์องค์ใหญ่ ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างเฉลิมฉลองพระเกียรติ ภายหลังที่มีชัยแก่พม่าแล้ว ขณะที่ท่านพำนักอยู่ ได้มีคนกลุ่มใหญ่พากันเข้ามาภายในวัด มองดูลักษณะคล้ายพวกโจร คนเหล่านี้มาขอร้องให้หลวงปู่ถอนกลดย้ายไปจากที่นั่นเสีย หลวงปู่ถามว่าเหตุใดจึงมาไล่ท่าน คนพวกนั้นตอบตามตรงว่าพวกเขาจะมาขุดทรัพย์ตามลายแทง แต่ไม่อยากให้หลวงปู่ร่วมรับรู้ด้วย และยังได้เล่าต่อไปว่า ภายในเขตกรุงศรีอยุธยานี้มีลายแทงโบราณ บอกที่ซ่อนทรัพย์สมบัติไว้มากมายถึง 713 แห่ง พวกเขาขุดพบมาแล้ว 5 แห่ง และตามลายแทงยังบอกไว้ว่า ในบริเวณรอบพระเจดีย์ใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรสร้างนี้มีขุมทรัพย์ถึง 27 ขุม มีข้าวของเงินทองและเพชรนิลจินดาอยู่มากมาย จากนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์ก็เอาสมุดข่อยซึ่งเขียนด้วยอักขระไทยโบราณ มีรูปแสดงที่ตั้งขุมทรัพย์ใต้ดินในบริเวณรอบๆพระเจดีย์ให้หลวงปู่ศรีโหดู นอกจากนี้ในสมุดข่อยยังมีแผนที่แสดงขุมทรัพย์ต่างๆ ทั่วกรุงศรีอยุธยาอีกมากมายนับไม่ถ้วน และที่น่ากลัวนั่นก็คือ ภายในสมุดข่อยเล่มนั้น มีอยู่หน้าหนึ่ง เป็นผ้าเยื่อไม้ซีดๆปรากฏคำสาปแช่งเอาไว้ด้วย โดยที่ไม่รู้ว่ากลุ่มโจรพวกนี้จะเห็นหรือไม่ เรื่องขุมทรัพย์รายรอบพระเจดีย์นี้เป็นเรื่องที่คนโบราณว่าไว้จริง ซึ่งหัวหน้าแม่ชีท่านหนึ่งที่วัดใหญ่ชัยมงคล เคยเล่าให้ผู้เขียนฟัง ในสมัยที่ท่านเข้ามาอยู่ที่วัดนี้ใหม่ๆ นอกจากจะได้เห็นดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวร แล้วท่านยังเคยเห็นทองลุก ซึ่งเป็นไฟพะเนียงพุ่งขึ้นไปบนฟ้าตรงบริเวณหน้าพระเจดีย์องค์นี้ ซึ่งคนโบราณบอกไว้ว่า ถ้าเห็นลักษณะนี้แสดงว่าใต้ดินบริเวณนั้นต้องมีสมบัติฝังอยู่แน่นอน สำหรับที่มาของขุมทรัพย์เหล่านี้ ตามลายแทงโบราณได้บอกไว้ว่า เป็นมหาสมบัติอันล้ำค่าของอดีตพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาหลายพระองค์ ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงขุดพบ และนำมาฝังไว้ตามคำแนะนำของสมเด็จพระพลรัตน์ป่าแก้ว ผู้เป็นอาจารย์ของพระองค์ จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัย แก้อาถรรพ์ดวงเมืองที่ตกต่ำร่วงโรยมานาน ให้รุ่งเรืองขึ้นในยุคสมัยของพระองค์ การขุดสมบัติของกลุ่มโจรในวันนั้น เล่าว่ามีการนำอาจารย์ทางไสยศาสตร์มาทำพิธีด้วย มีการเสกไข่เสี่ยงทาย และพบไข่เป็นสีต่างๆ เช่น สีเหลือง สีแดง สีเขียว และสีดำ ซึ่งบอกให้รู้ว่ามีขุมทรัพย์ประเภททองคำ เพชรนิลจินดา และเงินตราโบราณอยู่มากมาย ทำให้พวกโจรดีใจกันอย่างมาก จากนั้นก็ช่วยกันทำการขุด เมื่อขุดลงไปประมาณ 7 ฟุต ก็พบโครงกระดูก 4 โครง นอนหัวชนกัน หันเท้าชี้ไป 4 ทิศ และพอขุดลงไปอีก จอบก็ไปกระทบกับพื้นคอนกรีตโบราณ ซึ่งเป็นหลังคาอุโมงค์เก็บสมบัติ จึงพยายามช่วยกันแซะปากอุโมงค์ให้กว้างขึ้น และน่าประหลาดที่ภายในอุโมงค์มีกระแสลมแรงมาก พัดออกมาตลอดเวลา คล้ายมีพัดลมขนาดใหญ่อยู่ข้างใน อาจารย์ทางไสยเวทที่ร่วมทีมจึงทดลองเอาด้ามเสียมแหย่ลงไป ปรากฏว่า เสียมถูกกระแสลมตี เศษเหล็กกระจาย ทำให้แน่ใจว่าภายในหลุมมีหุ่นพยนต์หรือจักรพยนต์ที่คนโบราณปลูกไว้สำหรับป้องกันขุมทรัพย์ หุ่นพยนต์หรือจักรพยนต์นี้ทำด้วยเหล็กกล้าเนื้อดีและคมกริบ มีการเคลื่อนไหวด้วยกลไกที่ผลักดันจากแสงและอากาศที่อัดลงไป นอกจากนี้ยังมีการปลุกเสกลงอาถรรพ์ด้วยเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ หากจะทำลายก็ต้องแก้ด้วยเวทมนต์ แต่สำหรับกลุ่มโจรเหล่านี้ แม้จะมีอาจารย์ทางไสยศาสตร์มาคอยแก้อาถรรพ์อยู่ ก็ยังทำได้ยาก เพราะขณะกำลังทำพิธีล้างอาถรรพ์หุ่นพยนต์นั้น อุโมงค์ขุมทรัพย์ก็ได้เลื่อนออกไป เสียงดังคลืดคลืดเป็นที่น่าอัศจรรย์ หนำซ้ำยังมีดินถล่มลงมาถมปากอุโมงค์จนเต็ม เป็นการปิดไม่ให้คนเหล่านั้นได้ล่วงล้ำเข้าไปอีก แต่ถึงจะเจออภินิหารซึ่งหน้าเช่นนี้ กลุ่มโจรก็ยังไม่ย่อท้อ ตั้งใจว่าจะเริ่มขุดใหม่ในวันรุ่งขึ้น ดึกดื่นคืนนั้นพวกโจรกลับกันหมดแล้ว ได้ปรากฏร่างใหญ่โตของคน 4 คน ซึ่งไม่มีหัวเมื่อยืนอยู่หน้ากลดของหลวงปู่ศรีโห ทั้งหมดคือภูตที่คอยเฝ้ามหาสมบัติให้กับสมเด็จพระนเรศวร มาแจ้งให้กับหลวงปู่ทราบว่า กลุ่มโจรเหล่านี้มาขุดพระราชทรัพย์อันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ที่ทรงสาปแช่งเอาไว้ แล้วยังทำพิธีไสยศาสตร์ทำลายข่ายอาถรรพ์ที่พระครูปุริหิตโบราณอาจารย์ทำไว้ให้เสื่อมอีก เท่ากับเป็นการทำลายดวงชะตาของบ้านเมือง พวกตนจะมาเอาชีวิตไปให้หมด แต่ติดขัดว่ามีหลวงปู่อยู่ด้วย จึงมาแจ้งให้ทราบ แต่หลวงปู่สีโห ซึ่งท่านได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีจิตเมตตา ท่านจึงได้ขอบิณฑบาตชีวิตของคนเหล่านั้น ขอแค่ดัดนิสัยให้เข็ดหลาบก็พอ ทำให้วิญญาณทั้งสี่นิ่ง อึ้ง และบอกว่า ต้องให้หลวงปู่ลองพูดกับยมบาลเอง พวกเขาไม่มีอำนาจอะไร เพียงแต่ทำตามหน้าที่เท่านั้น พูดเสร็จก็เดินหายเข้าไปในองค์พระเจดีย์ จากนั้นหลวงปู่สีโหจึงเข้าฌานติดต่อกับพญายมบาล เมื่อพญายมบาลเปิดบัญชีดูจึงรู้ว่าพวกที่ขุดลักพระราชทรัพย์เหล่านี้ ดวงยังไม่ถึงฆาตในตอนนี้ แต่กรรมหนักกำลังจะตามมาในไม่ช้า แต่ถึงอย่างไรพวกนี้ก็ควรจะได้รับผลจากคำสาปแช่งบ้าง จะได้หลาบจำ เป็นอันว่าท่านพญายมตกลงจะไว้ชีวิตพวกโจร ครั้นรุ่งเช้าหลวงปู่สีโหตื่นขึ้น จะไปสรงน้ำเพื่อออกบิณฑบาต ก็ได้เห็นโจรกลุ่มนั้นกำลังนอนดิ้นทุรนทุราย เอามือกุมท้องบิดไปมาด้วยความเจ็บปวด ขอให้หลวงปู่ช่วย ขณะเดียวกันบนองค์พระเจดีย์ใหญ่ก็เกิดเสียงดังคลื่น ทำให้ทุกคนหันไปดู เพราะคิดว่าพระเจดีย์จะถล่ม แต่แล้วก็พากันตกตะลึง เมื่อเห็นชายผู้หนึ่งเดินลงมาจากพระเจดีย์พร้อมด้วยผีหัวขาดร่างใหญ่โต และพากันเดินหายไปทางกำแพงแก้วด้านทิศใต้ พวกโจรในที่นั้นร้องอุทานด้วยความตกใจสุดขีด หลวงปู่จึงบอกว่า พวกเขาคือปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่จะมาเอาชีวิตของพวกเจ้า พอได้ยินหลวงปู่พูดเช่นนั้น พวกโจรทั้งหมดก็เกิดความกลัว ตาหูเหลือกลาน จนอาการปวดท้องกำเริบ ทำให้หมดสติไปตามๆกัน หลวงปู่เห็นแล้วก็ยิ่งเกิดความสังเวชที่เห็นโจรเหล่านี้ถูกลงโทษ เช้าวันนั้นท่านจึงจาริกออกจากอยุธยาไป ปล่อยให้โจรเหล่านั้นนอนสลบไสลเฝ้าขุมทรัพย์ภายในวัดป่าแก้วไปตามยถากรรม ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นมีจริง หากใครไม่เชื่อคิดลบหลู่ลองของก็เชิญพิสูจน์ได้ที่วัดป่าแก้ว หรือวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยา เพราะสมบัติมีค่ามหาศาล ครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวร ณ ปัจจุบันก็ยังคงฝังอยู่ใต้ดินรอบองค์พระเจดีย์นั่นเอง ซึ่งคงต้องรอผู้มีบุญ ผู้มีวาสนาขุดขึ้นมาใช้เป็นพระราชทรัพย์บำรุงแผ่นดิน และพระพุทธศาสนาในยุคต่อๆไป พระเจดีย์ชัยมงคลเป็นพระเจดีย์ที่สมเด็จพระนเรศวรโปรดให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์เฉลิมพระเกียรติในคราวยุทธหัตถีที่มีชัยชนะเหนือสมเด็จพระมหาอุปราชาแห่งพม่า ราวปี พ.ศ. 2135 เป็นปูชนียวัตถุสำคัญแห่งหนึ่งของชาติไทย เป็นนิมิตหมายของเอกราช เตือนใจให้ระลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพบุรุษ เป็นสัญลักษณ์แห่งอภัยทานของสมเด็จพระนเรศวร อันเนื่องมาจากธรรมอันประเสริฐแห่งพระพุทธศาสนา